พุทธศาสนาชี้ชี้แจงให้เห็นว่าไม่มีตัวตน ทั้งในทั้งปวง ไม่มีจุดศูนย์กลางที่ตายตัว ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ ธาตุแห่งวิญญาณหรือวิญญาณธาตุ ที่มีอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย อันนี้ เป็นจุดศูนย์กลางที่ไม่เปลี่ยนแปลงมิใช่หรือ แม้แต่เราอาจจะไม่ เรียกมันว่าเป็นตัวตนเป็นอีโก้เช่นเราเรียกว่าตัวอีโก้เป็นตัวตน เมื่อมันบริสุทธิ์ เมื่อ วิญญาณธาตุนั้นบริสุทธิ์เช่นที่มีในพระนิพพาน อันนั้นไม่ใช่ สปิริตที่เป็นเป็นแกน แห่งสิ่งที่มีชีวิตมิใช่หรือ เพราะฉะนั้น แม้แต่สิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตน ตัวตนนี้ก็เป็นมายา แต่ spirit spirit ก็ไม่ใช่มายา เรามี spirit spirit นี้เป็นของแท้จริง เขาใช้คำว่า spirit ในความหมายหมายในอาจารย์ต้องเดาเอาเอง
เรื่องนี้ ลำบาก ยุ่งยาก ที่สุด แต่มันเกี่ยวกับภาษาต่างหาก ภาษาที่พูดกันอยู่นะ ตัวตนตัวตน มันเป็นในสิ่งหนึ่ง ที่ต่างออกไปจากธรรมชาติ ถ้าเราจะใช้คำว่าโซลโซลนี่มันจะง่ายกว่าคือมันเป็นตัวมีชีวิต ตัวความมีชีวิตในด้านฝ่าย วิญญาณคือฝ่ายนามธรรมฝ่ายจิตมีตัวตนฝ่ายจิตมีตัวตนฝ่ายจิต เรียกว่าโซล เรียกว่าโซลนี่ตามความเห็นของอาตมาเข้าใจว่ายังไม่ถึงคำไม่ถึงความหมายของคำว่า self self คืออัตตา เป็นโซลเป็นโซลนี่มันเป็นเพียงวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุตามธรรมชาติ แต่แล้วมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือว่าอัตตา ไม่ยึดถือกันแล้วไปพอยึดถือเข้ามันก็เกิดอัตตาอัตตาขึ้นมา ปัญหามันเพิ่งจะเกิดเมื่อถูกยึดถือว่าเป็นอัตตา เราจะต้องเข้าใจให้ดีถูกต้องอย่างยิ่งว่าอัตตานั่นคืออะไร ในช่วงนี้เข้าใจกันเสียก่อนว่า soul ที่ไม่ถูกยึดถือก็ยังไม่เป็น self soul soul คือชีวิต ในฝ่าย จิต mentality เรียกว่า soul ยังไม่มีปัญหา ต่อเมื่อได้ไปหลงไปยึดมันเอา soul มาเป็น self นี่เกิดสิ่งใหม่ สิ่งใหม่สิ่งหลอกลวงสิ่งนี้นี่จึงจะมีปัญหา ทางฝ่าย ธรรมะ ภาษาบาลี มันยังเป็นเพียงชีวิตหรือชีวิตินทรีย์ชีวิตินทรีย์ ความมีชีวิตในส่วนจิตนี่ยังไม่มีปัญหา ต่อเมื่อได้ยึด เอาสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมาเป็นอัตตาอัตตานี่มันจึงจะเป็นปัญหา ปัญหามันอยู่ที่ความหลงว่าเป็นอัตตานี่เราจะต้องเข้าใจกันในข้อนี้ ปัญหาที่กำลังมีอยู่โดยแท้จริงก็คือ ไม่มีใครรู้จักหรืออัดหรืออธิบายได้ว่า อัตตาอัตตานั่นคืออะไรโดยแท้จริง พูดไปตามความเห็นนั่น ถึงแม้คำว่า self ในภาษาอังกฤษก็ดี ใครอธิบายได้แน่ว่า self self นั่นคืออะไร นี่คืออะไร นี่เพราะว่าไอ้ self หรืออัตตานั้นมันไม่ได้มีตัวจริงนี่ ใครเข้าใจว่าอะไรเป็น self เป็นอัตตามันก็พูดไปอย่างนั้นบอกไปอย่างนั้น แม้ในภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤต ก็มีความหมายที่กล่าวกันไว้หลายๆอย่างไม่แน่นอน อย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าอัตตาอย่างโน้นอย่างนี้เรียกว่าอัตตาแต่ว่าในที่สุด พุทธศาสนามาถือว่าเป็นความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอัตตา ศาสนาอื่นก็เอาเป็นตัวจริงตัวจริงตัวจริงเป็นอัตตาตัวจริงมันเราก็เลยต้องแยกกันเราไม่มีอัตตา ไอ้สิ่งที่มีตามความรู้สึกว่าอัตตาว่าตัวกูตามธรรมชาตินั้นเราไม่ถือว่าเป็นอัตตา เราถือว่าเป็นความเข้าใจผิดความโง่ความหลง เป็นความยึดมั่นว่าตัวตนอหังการะมมังการะความโง่ออกมาว่าตัวกูว่าของกูนั้นไม่ใช่ตัวตน แต่บางพวกเขาถือบางลัทธิเขาถือเป็นตัวตนโดยแท้จริงพุทธศาสนาไม่ถือตัวตนที่นั่น นั่นแหละปัญหามันจึงอยู่ที่ว่าไอ้ตัวตนหรืออัตตาอัตตานั้นมันคืออะไร ถ้าท่านพยายามอธิบายคำว่า self self ได้ถูกต้องเป็นที่พอใจนะ ก็ได้เหมือนกันจะมาปรับกับคำว่าอัตตาของพวกที่เขาพอใจ ว่าเป็นอัตตา แต่พุทธศาสนาแม้จะมี คำพูดว่าอัตตา และประชาชนคนทั้งหลายก็มีความรู้สึกคิดนึกว่าอัตตาคือตัวตนหรือตัวกูก็ยังปฏิเสธว่ามันไม่ใช่อัตตา มันไม่ควรจะเรียกว่าอัตตาหรือว่าตัวตนอยู่นั่นเอง สำหรับคำว่าอัตตาหรืออาตมาในภาษาสันสกฤตอัตตา ภาษาบาลี ดูที่ตัวหนังสือที่คำพูดที่ศัพท์ คำนั้นแล้ว มันเห็นเพียงความหมายว่าอยู่มีอยู่อยู่ ไอ้ตัวที่มีอยู่อย่างแท้จริงมีอยู่อย่างแท้จริง นั่นแหละ คือสิ่งที่เรียกว่าอัตตา แต่ก็เถียงกันไม่รู้จักยุติว่าอัตตามาจากรูทของคำว่าอะไร บางคนว่ามาจากอัสสะอัสสะแปลว่าอะไรอัสสะแปลว่าอยู่ก็ได้แปลว่ากินก็ได้ เริ่มมีการบัญญัติว่ากินสิ่งทั้งปวงนั่นคืออัตตาอย่างนี้ก็มียุ่งเปล่าๆอัตตานี่คือความรู้สึกที่รู้สึกว่ามีอยู่มีอยู่อย่างแท้จริงมีตัวอะไรตัวหนึ่งที่มีการอยู่อย่างแท้จริง และตัวนั่นแหละคืออัตตา ที่มันก็ยังเข้าใจยาก เมื่อเกิดความคิดขึ้นมา ขยายความออกไปว่า ไอ้ตัวที่อยู่สำหรับจะจะเห็นทางตา จะได้ยินทางหูจะได้กลิ่นทางจมูกจะได้รสทางลิ้นจะได้สัมผัสทางผิวหนังไอ้ตัวที่อยู่เพื่อสิ่งเหล่านี้แหละ คืออัตตา รวมใจความว่าที่รู้สึกได้จะคิดนึกได้นั่นแหละตัวนั้นแหละคือตัวอัตตา ความคิดว่าสิ่งที่มันคิดได้คิดได้นี่คืออัตตา อย่างนี้ก็คิดกันมาแล้วยึดถือกันมาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาลสองพันกว่าปี หรือก่อนนั้นไปอีก ความคิดของคนสมัยนี้เช่น เดสกาว่า Cogito cogito ergo sum อะไรนี่ว่าฉันคิดมันฉันจึงมี ก็ก็แสดงว่าเขาถือว่าไอ้สิ่งที่คิดนั่นแหละคือตัวอัตตา ใครยอมรับก็เชื่อไปใครไม่ยอมรับก็ไม่เชื่อเพราะว่า แม้ไม่เป็นอัตตามันก็คิดได้นี่มันไม่ต้องเป็นอัตตาไม่ต้องเป็นตัวตนแท้จริงมันก็คิดได้ การที่ถือว่าคิดได้แล้วเป็นอัตตามันก็เลยไม่มีความหมาย อ้าวเป็นที่ในที่สุด รวมความว่าไอ้สิ่งที่มัน รู้สึกหรือคิดได้ว่ามีอยู่มีอยู่เป็นตัวประธาน ประธานแห่งการมีอยู่ นั่นแหละคืออัตตา เป็นอะไรก็ไม่รู้แน่ใครอยากจะคิดว่าอย่างไรก็คิดไปอย่างนั้นแล้วก็เชื่ออย่างนั้นก็แล้วกัน ทางพุทธบริษัทคิดว่าไอ้สิ่งที่คิดได้ไม่ต้องเป็นอัตตาไม่ต้องจำเป็นอัตตาจิตที่ไม่ใช่อัตตามันก็คิดได้ แต่พวกฮินดูเขาไม่ยอมมันก็ต้องมีอัตตาแท้จริงจึงจะคิดได้ เลยแตกแยกกันในทางความคิด แต่แล้วก็ยุติต้องกันในข้อหนึ่งว่าอัตตาแล้วเป็นปัญหาทั้งนั้นอัตตาชนิดไหนก็เป็นตัวปัญหายุ่งยากทั้งนั้น นี่คือตัวอัตตาเป็นปัญหาที่คาราคาซัง คาราคาซังยุติไม่ได้มาเป็นพันพันปีแล้ว ท่านจงรู้จักอัตตาในลักษณะอย่างนี้และอย่าลืมว่าแม้ไม่ใช่อัตตามันก็คิดได้มันก็คิดได้ ไม่ต้องเรียกว่าอัตตามันก็คิดได้ เอาละยุติได้เพียงเท่านี้ว่าอัตตาคืออะไร เพื่อจะเข้าใจหรือรู้จักความแตกต่างอันนี้ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็จะไปดูกัน ที่สิ่ง ที่เรียกว่า Final Goal วัตถุประสงค์อันสุดท้าย พวกที่ถือว่ามีอัตตามีอัตตาเขาก็ต้องการให้อัตตาเล็กๆนี่ไปรวมกับกับอัตตาใหญ่ปรมาตมัน เป็นนิรันดรนี่นิรันดรเป็น eternity หรือว่าให้เราเข้าไปรวมกับพระเจ้าพระเป็นเจ้าที่เป็นนิรันดรนั่น นั่นพวกที่ถือว่ามีอัตตาขอให้ไปรวมกันกับบรมอัตตาไปทางนั้น ที่พวกที่ไม่ถือว่ามีอัตตาเช่นพุทธศาสนานี่ เราไม่มีอัตตาเราไม่มีอัตตา เราก็เลยมี final goal เป็นว่างจากอัตตาภาวะไม่มีอัตตานั่นก็เป็นนิรันดร ว่างจากอัตตานั่นแหละคือนิรันดร เราต้องการจะอยู่กับ ความไม่มีอัตตา ที่เรียกว่าว่างจากอัตตาว่างจากความทุกข์ว่างจากปัญหานี่ก็เป็นนิรันดร ต่างฝ่ายต่างมี eternity ของตนแต่มันต่างกันลิบอันนู้นมีอัตตาตัวตนถาวรอันนี้ไม่มีอัตตาเป็นนิรันดร ลอง ใครควรดูเถอะอัตตาอัตตานี่มันคืออะไร เมื่อหมู่มนุษย์ในโลกนี้กำลังถือกันอยู่เป็นสองฝ่ายอย่างนี้อัตตานั้นมันคืออะไร มาดู มาดู eternality ที่นี่เดี๋ยวนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ เมื่อใดใครก็ตาม ว่างจากความคิดว่าอัตตาไม่มีความคิดว่าอัตตาว่างจากอัตตา เขาถึง eternity eternity ของ eternity ที่นี่และเดี๋ยวนี้ พอเขากลับมีความคิดว่าอัตตาขึ้นมาอีกเขาก็สูญเสีย eternity ข้อนี้เป็นสิ่งที่ต้องสังเกต มี eternity รออยู่เมื่อใดว่างจิตว่างจิตสะอาดจิตบริสุทธิ์ว่างจากอวิชชาปาทานความโง่ทั้งหลายแล้วมันก็ถึง eternity ที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่เราพยายามที่จะถึง eternity ข้อนี้กันเนี่ย มีมีหวังหรือเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ง่ายกว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้ จิตไม่มีความรู้สึกยึดถือว่าอัตตาหรืออัตตนิยาคือตัวตนหรือของตนจิตนั่นก็ถึง eternity ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ที่นี่ให้มันถึงตลอดไปเลยไปตลอดไปเลยก็เป็นนิพพานตลอดกาลไปเลยเป็นถึงที่สุด ในพุทธศาสนา ถึงความว่างจากอัตตาเป็นนิรันดร อัตตาอัตตาคืออะไร ใครควรรู้ พุทธบริษัทมองเห็นชัดโดยตนเองไม่ต้องเชื่อผู้อื่น มองเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่าเมื่อใดจิตจิตน่ะ ว่างจากอัตตาว่างจาก concept ว่าอัตตานั่นก็คือว่างจากอัตตา เมื่อนั้นจิตเป็นอิสระจิตเบาจิตสบายจิตไม่มีความทุกข์จิตไม่มีปัญหา เมื่อใดจิตมี concept ว่าอัตตาอัตตาเข้ามาเมื่อนั้นจิตจะมีลักษณะแบกของหนักมันก็ถือของหนักหรือว่าถูกเผาด้วยไฟ หรือว่าถูกแทงด้วยของแหลมๆหรือว่าคลุมไว้ด้วยของที่คลุมที่ปกปิด มันต่างกันอย่างนี้มองเห็นโดยไม่ต้องเชื่อใครนี่เชื่อความรู้สึกในใจว่าพอมีอัตตาก็แบกของหนัก มันก็เป็นความทุกข์นานาประการพอว่างจากอัตตาก็ฟรีก็เป็นอิสระ พอเกิดถามปัญหากันขึ้นมาว่าโอ้จะหมดความทุกข์โดยวิธีใดจะดับทุกข์โดยวิธีใดเว้ย พวกพุทธบริษัทก็ตอบว่าว่างจากอัตตา มันเป็นดับทุกข์สิ้นเชิง พวกฝ่ายฮินดูเป็นต้นเขาก็อัตตาไปอยู่เสียกับพระเป็นเจ้าอัตตาไปอยู่ กันเสียกับปรมาตมันจึงจะหมดความทุกข์ มันต่างกันอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลายมีอิสระเสรีที่จะเลือกเอาจะเลือกเอาว่าจะดับทุกข์สิ้นเชิงโดยวิธีไหน โดยวิธีไม่มีอัตตาโดยประการทั้งปวงหรือว่าไปมีอัตตานิรันดรอยู่กับพระเป็นเจ้าท่านเลือกเอาเถอะ ท่านเข้าใจความหมายของคำว่าอัตตาได้โดยข้อนี้นะ ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้ด้วยตนเอง พอมีความ ยึดถือว่าอัตตาอัตตาขึ้นมาในใจมันก็มีความหนักมีความทุกข์มีความร้อน ถ้าไม่มีความรู้สึกว่าอัตตามันก็ไม่มีความรู้สึกหนักรู้สึกเป็นทุกข์หรือรู้สึกร้อน ข้อนี้มันก็ได้ใจความสำคัญว่าอัตตา คือผู้กินอัตตาคือผู้กิน อัตตาก็กินจิตใจของผู้มีอัตตา จิตใจของผู้ใดมีอัตตาอัตตามันก็กินจิตใจของผู้นั้นให้เจ็บปวดให้เดือดร้อนให้เป็นทุกข์ นี่ก็มีความหมายอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่เขาแปลคำว่าอัตตาแปลว่าผู้กิน เรามีมีอัตตาอย่างไรก็กินจิตใจของคนนั้นให้เป็นทุกข์ไม่มีอัตตาจิตใจก็ฟรีก็เป็นไม่มีความทุกข์ท่านเลือกเอาเองว่าจะเอาอัตตาหรือเอาไม่มีอัตตา ฝ่ายที่ถือว่ามีอัตตาเขายังมีทางออก อีกอย่างหนึ่งคือเขาแยกเป็นสองอัตตา คืออัตตา ที่เป็นกิเลส เนี่ย ต้องทำลายหมด หมดอัตตาที่เป็นกิเลส ก็ไปเป็นมีอัตตาแท้จริงที่ไปอยู่เป็นปรมาตมันเขามีสองชนิด เขาจึงพยายามทำลายกิเลสละอัตตา อัตตาที่เป็นกิเลสเขาพูดกันอย่างนั้น อัตตาปลอมเขาละแล้วก็ไปอยู่กับอัตตาจริง แต่พุทธบริษัทเราไม่เอาทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าอัตตาแล้วไม่เอาทั้งนั้นอัตตามันเป็นของหลอกลวงเกิดมาจากอวิชชาแล้วไม่เอาไม่มีอัตตาจริงอัตตาปลอมอะไร นี่ต่างกันอยู่อย่างนี้ท่านใคร่ครวญข้อความทั้งหมดนี่ดูท่านจะเข้าใจว่าเข้าใจได้อัตตาอัตตานี่คืออะไร ความยากลำบากอยู่ที่ภาษาพูดภาษาพูดทำความยากลำบากให้แก่การเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วเราก็พอจะ สรุปความได้ว่าอัตตานี่คืออะไร สรุปความว่าอัตตา concept ว่าอัตตา มีขึ้นมาจากความไม่รู้ความไม่รู้คืออวิชชาอวิชชาปราศจากความรู้โดยประการทั้งปวง เพราะปราศจากความรู้โดยประการทั้งปวงความคิดผิดผิดก็เกิดขึ้นว่าอัตตาอัตตาตัวตนตัวตน นี่อัตตามาจากอวิชชา เปรียบเสมือนยังหลับหลับอยู่ด้วยอวิชชาก็มีอัตตาเรื่อยไป พอตื่นจากหลับตื่นจากหลับไม่มีอวิชชา อัตตาก็ไม่มี พุทธะพุทธะแปลว่าตื่นจากหลับคำว่าพุทธะพุทธะนี่แปลว่าตื่นนอนตื่นจากหลับ ไม่มีอวิชชาก็เห็นความจริงว่า ไม่มีอัตตา ความต่างกันอยู่กันที่ตรงนี้ถ้ามีอวิชชาก็มีอัตตาไม่มีอวิชชาก็ไม่มีอัตตาท่านเลือกเอาเอง ทีนี้ก็มาถึงปัญหาปัญหา ที่ยากลำบากที่สุดคือปัญหาที่ว่า พอเราเกิดมาจากท้องมารดาเราไม่มีปัญญาเราไม่มีวิชา เราเกิดมาจากท้องมารดาโดย ไม่มีวิชาก็มีอวิชชา มันพอเกิดออกมาจากท้องมารดาก็พร้อมที่จะหลับหรือจะโง่ คือพร้อมที่จะมีอัตตา ตามธรรมชาติหรือตามสัญชาตญาณ เราเกิดมาจากท้องมารดาไม่มีปัญญาหรือวิชามาจากในท้อง พอเราออกมาจากท้องมารดา เราก็เริ่มโง่ เริ่มโง่ฟังดูดีเริ่มโง่เริ่มเริ่มมีอวิชชา เช่นว่าพอเรามีตา เห็นรูป เราไม่รู้ว่าไอ้ระบบประสาททางตามันเห็นรูป เราก็รู้สึกกู้เห็นรูป ระบบประสาทหูได้ยินเสียงทางคลื่นเสียง ตามธรรมชาติ ไอ้จิตโง่อวิชชามันก็กู้กู้ได้ยินเสียง จมูกระบบประสาทระบบประสาทที่จมูกได้รับไอ้กลิ่นแก๊ส ปริมาณของแก๊ส มันก็ไม่คิดว่าระบบประสาทได้กลิ่นมันคิดว่ากู้ ได้กลิ่น ประสาทที่ลิ้นรู้รสมันก็ว่ากู้ได้รสอะไรมาถูกผิวหนังก็มันว่ากู้มัน ได้รับ การสัมผัสทางผิวหนัง จิตมันคิดได้มันก็ว่ากู้คิดเนี่ย ความโง่ของเราตั้งต้นที่ว่า กู เห็นรูปกูได้ยินเสียงกูได้กลิ่นกูได้รสกูได้สัมผัสผิวหนังกูมีความคิดความนึก มันเริ่มต้นขึ้นมาอย่างนี้นะเรื่องของอวิชชาที่ทำให้มีอัตตามันเริ่มต้นขึ้นมา อย่างนี้ตั้งแต่แรกออกมาจากท้องมารดา เราถูกหลอกครั้งที่แรก คือให้มีตัวกูมีอัตตาขึ้นมาก่อนไม่ใช่เรื่องของระบบประสาทตามธรรมชาติร่างกายและจิตใจตามธรรมชาติทำหน้าที่ตามระบบประสาทเราไม่คิดว่าระบบประสาท เราคิดว่ากู้กู้กู้ใช่ทั้งนั้นนี่ถูกหลอกครั้งที่แรก ทีนี้ครั้งที่สองพอเราได้สัมผัสกับอารมณ์นั้นๆที่เข้ามา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ สิ่งใดมันถูกใจก็รู้สึกเป็นบวก ไม่ถูกใจมันก็รู้สึกเป็นลบ มันโง่ว่าเป็นบวกมันโง่ว่าเป็นลบ มันไม่คิดว่าเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเองทั้งบวกทั้งลบ นี่เราโง่ครั้งที่สองถูกหลอกครั้งที่สองให้มีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบ ให้ความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบมันก็หล่อเลี้ยงความคิดว่าอัตตาอัตตายิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป ถูกใจก็อัตตาบวก ไม่ถูกใจก็อัตตาลบมันหล่อเลี้ยงทุกครั้งทุกครั้งที่มีความรู้สึกเป็นบวกและเป็นลบอัตตามันก็แก่กล้าและสมบูรณ์เราถูกหลอกสองหน ถูกหลอกครั้งหนึ่ง ความโง่ว่าอัตตาก็เพิ่มขึ้นครั้งหนึ่ง เข้มข้นขึ้นครั้งหนึ่ง ถูกหลอกมาเรื่อยๆความโง่ว่าอัตตาอัตตาก็เข้มข้นเต็มที่เต็มที่ จนมีตัวกูมีของกูอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนที่เรารู้สึกกันอยู่ทุกๆคนนี่ไม่ต้องบอก ที่เราจะเห็นได้ง่ายๆที่ว่าไอ้ความรู้สึกว่าอัตตา รุนแรงรุนแรงขึ้นมา เด็กเมื่อเราเป็นเด็กเด็กๆเดินไป ก็ชนเก้าอี้เดินชนเก้าอี้ ความรู้สึกมันเกิดขึ้นว่านี่อัตตาฝ่ายนี่อัตตาฝ่ายเรา เก้าอี้เป็นอัตตาฝ่ายตรงกันข้ามจากเรา เป็นข้าศึกของเรา โง่จนให้เก้าอี้ก็มีอัตตา แล้วเขาก็เตะเก้าอี้เด็กๆก็เตะเก้าอี้ ดูความโง่ ของความหมายว่าอัตตาอัตตา โง่ถึงขนาดที่จะเห็นเก้าอี้เป็นอัตตาฝ่ายตรงกันข้ามแล้วก็เตะเก้าอี้ บางทีคุณแม่ หรือเนอร์สมาช่วยกันตีเก้าอี้ช่วยกันตีเก้าอี้เอาใจเด็ก นี่ก็ช่วยเด็กมันโง่มีอัตตามากขึ้นไปอีก นั่นแหละขอให้เข้าใจว่าอัตตานี่เป็นเพียง concept ไม่ใช่ตัวจริงไอ้ self นะมันไม่ใช่ soul ไอ้ soul มันยังโง่ยังไม่รู้เรื่องอะไรแต่ไอ้ self นี่มัน มันโง่ไปทางโง่ไปทางเป็นบวกหรือเป็นลบโง่ไปในทางสร้างปัญหา อันนี้เรียกว่าอัตตาหรือ self หวังว่าท่านคงจะพอมองเห็นและรู้จักแล้วว่าอัตตาอัตตานี่มันเป็นมายา delusive สักเท่าไหร่ รีบศึกษารีบศึกษาอย่าให้มันหลอก ให้มีความรู้ตามที่เป็นจริงแล้วอัตตาจะไม่มีอัตตาจะไม่มีตัวกูของกูจะไม่มี อย่างนี้ก็ถึงที่สุด final goal เป็นพระนิพพาน บางทีเราก็ทำลายดินสอหรือปากกาที่เราเขียนหนังสือ โดยเราโกรธว่ามันไม่สนองความต้องการของเราตามที่เราต้องการโง่จนเห็นดินสอหรือปากกาเป็นอาร์เตเซลแล้วก็ทำลายดินสอทำลายปากกา นี่คิดดูมันกว้างขวางเท่าไรอวิชชา ให้มีอัตตาขึ้นมาแล้วมันก็มีปัญหาทั้งนั้นเป็นปัญหาทั้งนั้น เราจำคำสั้นๆว่ามีอัตตาที่ไหน มีปัญหาที่นั่น หมดอัตตาแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆเลย เรามาศึกษาธรรมะเพื่อความหมดอัตตา ฟรีจากปัญหา ไม่มีความทุกข์ยุ่งยากใดๆเพราะหมดอัตตาหมดอัตตา ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติ ท่านจะเห็นความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกอย่างทุกอย่าง เห็นอนิจจตาทุกขตาอนัตตาธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาสุญญตาตถาตาตัมมยตาสูงสุดของการเห็น อัตตาไม่มีเหลืออีกต่อไป ชีวิตนี้อยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวง <coughs> จากข้อความทั้งหมดนี้ท่านไปศึกษาดู ท่านก็จะรู้จักได้เองว่าอัตตาคืออะไร